สบายดีจ้าพี่น้อง น้องทองก็มาตั้งแต่โรงเรียนแหละ พุ่น สิ้นหยุดหย่อนหยุดหย่อน อัดประตูฮั้วไว้ รถเอามาไว้นี่ก็ได้ นี่มาไว้อยู่นี่ก็ได้ ป้าโต รถใหญ่สวนกันมาพุ่น เลิกโรงเรียนแหละ
จ้าป้าลุง โดย
เนี่ยได้ขายดีบ่ มากระทันเจ้า ธุรกิจรุ่งโรจน์นะ ใช้เงินมาโชว์โด มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เลยเฮาสิถาม ฮะ
เหลือ 5,000 ซื้อน้ำเย็นกิน
เออ ฮ้อนแฮงเนาะ
โดย
เออ ก็ซื้อกิน หาเองได้ขายได้กะ คือ เออ โห ขึ้นมาเทิงพี้บัดนี้ มาสิถามเรื่องราวมื้อเช้านี่ ลองเบิ่ง เพิ่นมาแหละพี่น้องนี่เด้ ขี่รถถีบไฟฟ้ากะบ่เมื่อยเนาะ บ่เมื่อยแม่นบ่ทอง ไคแน่เนาะ บ่เมื่อยดอก ไปล้างมือก่อนไป ล้างตีนล้างมือก่อน ป้าโต เล่นพี่สังมาน่ะ จะมันว่า ไปล้างตีนล้างมือแล้วมาหาข่อย ข่อยสิให้เจ้าเว้าเรื่องมื้อเช้านี่สู่ฟัง ที่เจ้าลงไปกับพ่อน่ะเด้อ เล่าสู่ข่อยฟังเด้อ โอ้ย ไปเป่งน้ำนี่นะ นี่นะ นี่อยู่นี่ นี่จะไปไกลหยัง ล้างแล้วก็เรามาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิให้เราเล่า มันเป็นแนวใดแนวใด เรื่องราวมันเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องราวมันเป็นแบบใดมาแบบใด เอาชามออกติ เอาถังน่ะออกติ เอาแล้วจะไปยกใส่ถังกันน่ะบัดนี้ เออ ล้างดีๆ ล้างดีๆ บ่ให้มันมีทั้งหน้าทั้งหลัง เอามือหุกก็ได้ เอาขึ้นเทิงรถทอง เอามือหุก เออ แนวนั้นแหละ คราบดำๆ น่ะให้มันออก โอ้ย เปื้อนแฮงแท้ทองเอ้ย เล่นขี้ดอกขี้ดินมา ล้างอีกข้างนั้น เอา เฮ็ดคือกัน ข้างนั้นก็เฮ็ดคือกัน เออ ให้มันสะอาดแล้วจั่งขึ้นมาเฮือนมาซานแข้งขานั่น ให้กันก่อนพี่น้อง ไปจั่ง เอาเสื้อเก่าในชามมาเช็ดก่อน เช็ดโลด เครื่องนุ่งเอาไปเหยาะเหยาะแยะเด้อ เขี่ยวเด้อ ทองก็มาเรียบร้อย ล้างตีนล้างมือล้างเกิบล้างหยังเรียบร้อยแล้ว ให้เรากินข้าวก่อนพี่น้อง ให้เรากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก่อน แล้วจั่งถามเรา เรื่องราวมันเป็นแนวใดแนวใด พ่อเรามานำเอาเราน่ะเนาะ มื้อเช้านี่ผัดโพโวเพเวเนาะทอง อีทอง อีทองบ่ทอง
โดย
มาแต่เดิกเลยเนาะทอง
กลางคืนก็มาจวด
เออ เมื่อคืนนี่ก็มาจวด คือว่าผีหลอกนางนี่ตื่นตลอด บัดนี้มีอีกคนหนึ่งย่างมาถามผมเช้าอีกคนหนึ่ง เออ เป็นตาย้านให้คันเอาไขประตูไว้นะพี่น้อง พ่อนางทองกับพ่อนางทองมาเมื่อคืนก็อัน
จนตกใจ
เฮากับเจ๊ขาวเนาะ จนตกใจเนาะ
โดย
หัน อยู่ซื่อๆ ก็โผล่มาโผล่มา พ่อใหญ่ผงเนี่ย กินโลดนี่ เอาบ่วงคน เอาสมองมันน่ะนะทอง เออ กินสมองมันนั่นดี มันจั่งฉลาด ที่มาละกินนะ มันจั่งนั่นเนาะพี่น้องเนาะ กินแล้วเลยเล่าเรื่องราวสู่ข่อยฟังเด้อ ว่าลงไปนะ มันเป็นแนวใดแนวใด ลาวพัดฮ้อง มึงลงไปเฮ็ดหยังบ่ทอง
ข่อยก็บ่จักคือกัน ยามเช้า ลาวบอกว่าทอง ทองลงไป ข่อยก็บ่จัก ลงไปฮอดเคิ่งทาง ฮอดเคิ่งทางแล้ว เขาว่า เพราะอันนั้น มื้อนี้เข้าโรงเรียน ลาวถามว่ามื้อนี้เข้าโรงเรียนบ่ เขาว่าเข้า แล้วว่า แล้วลาวก็เว้าว่า ลาวบอกคือ
มึงไปซะบ่
โดย มึงไปซะ ข่อยก็เลยอันนั้นขึ้นมา
เอ้า ลาวผีบ้าแล้วซะเนาะ
โดย ข่อยก็บ่จักคือกัน ฮ้องลงไปเคิ่งทาง บ่จักว่าลาวสิเว้าหยังนำข่อย ข่อยก็บ่จัก
ลาวยังบ่ทันเว้าเนาะ
โดย
ลาวยังบ่ทันเว้าหยังเด้อพี่น้องเด้อ
ลงเคิ่งทางแล้วก็บอกให้ขึ้นมาไปโรงเรียน
แนวนั้นเนาะ
โดย
บ่เห็นข่อย เอากินข้าวก่อนซะ โอ้ เรื่องราวมันกะ
แล้วบอกว่าอันนั้น อันเลิกโรงเรียนแล้วบอกให้พาแม่น้อย
ให้แม่น้อย
พาลงไปหา
ได้ ได้ บ่เป็นหยัง พอดีเลย เฮาเอาอันนั้นเลย
มีต้ม
อบเด้
มีอบเนาะ
อบเฮาเหลือเนี่ยเมื่อคืนนี่
อบงัว
เอาไปให้ลาวเนาะ
โดย
อบงัวเหลือเมื่อคืนนี่
แล้วให้ลงไปหา
ลาวบอกว่าซั่นบ่ โดย โอเคซะ กินโลดนี่ ดึงมันถืกๆ ตาข่อย กัดโลดทองเลย เลิกโรงเรียนแล้วจั่งให้ไปหา อันนั้นมื้อเช้านี่หั่น ไปฮอดครึ่งทางหนึ่งเนาะ แล้วก็ให้ทอง
โดย ย่านบ่ทันโรงเรียน ลาวบอกให้ขึ้นมา
ดีเลยแหละ คันลาวฮู้ความแน่นะกะ ดีเลยซะพี่น้องเอ้ย เฮาตักเอาอบเอาไปสั่งเด้อ ไปส่งให้ท้าวพรได้กินเนาะพี่น้องเนาะ
โดย เมื่อคืนนี่ก็ไห้
เมื่อคืนนี่ก็โฮโวเพเวมา จักมันทางใด นางทองย่านเนาะ กิน
ข้อยเว้านั่นอยู่โรงเรียนแล้วเขาบอกข้อยว่าอันน่ะ ผัวในครูแล้วบอกว่าอันน่ะ เมื่อวานนี้เห็นพ่อข้อยไปกัมพูชี แล้วลาวไล่มา ลาวเมาเด้ซั่น
อ่าน เฉพาะลาวจึงมาเลาะคอได้มีตะกบาปเนาะ
ไปกัมพูชีลาวเมานี่ แล้วลาวบอกให้มา ผัวในครูนะ ครูรุ่นนะ
เข้าใจเลย แล้วเขาไล่เมือแม่ เมือแม่ลุงพงษ์บ่
โดย
ตากะบาป เอ้ย บ่ได้กะบาปลาวดอก คันขึ้นไปขึ้นมา ลาวก็ไปหาเลาะกินเหล้าเนาะ ทอง บ่แม่นว่าดีเนาะ ไปเลาะกินเหล้าเนาะ อีต้นลาวเนาะ ย่านลาวบ่มีของกินให้ลาวอุ่นฮ้อนๆ เนาะ ทอง ข้าวเหนียวจ้ำเนาะ มันก็แซ่บนั่นแหละเนาะ พี่น้องเนาะ
ว่าอยู่โรงเรียนก็อันน่ะ ฟ้อน
ฟ้อนบ่
โดย ฟ้อนดนตรี
ฟ้อนบุญหยังเลย
บุญอันบุญบ้านเฮา แต่ข้อยบ่จักว่าบุญหยัง
บุญห่อข้าวบ่ อันบุญกองข้าวบ่
เขาว่าบุญที่ 20 เขาว่า
บ่ บุญวันที่ 20 มันหมดแล้ว บ่แม่นบุญวันที่ 20 บุญอันนั้นติ บุญเดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำบ่
บ่จัก วันเสาร์ก็ให้ไปฟ้อน
ก็ไปฟ้อน
มื้อนี้ก็ไปคือกัน แต่ข้อยหาบ่ได้ไป มันไกลเด้ซั่น
อยู่ไสแหละ
อยู่โรงเรียน
โอ้ย ก็บ่ไปแล้ว มันไกล ค่ำได้บัดนี้เนาะ มันสิมืดได้นี่
มื้ออื่นอันน่ะ 3 โมง มื้ออื่น 3 โมงแลงอะ ฟ้อนใหม่อีก วันเสาร์ก็ฟ้อนอีก
ฟ้อนโลด ฟ้อนโลด เสียฟ้อนดอกทอง อยากฟ้อนก็ฟ้อนโลด ສະໜັບສະໜູນຢູ່ດອກ ອີ່ຕົນລາວພີ່ນ້ອງ.
ປ.3 ປ.3 ຮອດ ປ.5
ຂໍໃຫ້ລາວຄືບ້ານຄືເມືອງໝູ່. ເອົາໝົດທຸກຄົນເລີຍບໍ?
ໂດຍ ມີແຕ່ ປ.1 ກັບ ປ.2 ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ເຂົາມານ້ອຍໂພດເນາະທອງ ມີແຕ່ເດັກນ້ອຍໂພດ ເຂົາເລີຍບໍ່ໃຫ້ພອນ. ສະຫຼຸບວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ຫັ້ນ ລົງໄປຮອດເຄິ່ງທາງ ພໍ່ເພິ່ນຢ້ານນາງທອງບໍ່ທັນໂຮງຮຽນ ເລີຍໃຫ້ນາງທອງນັ້ນໄປໂຮງຮຽນ ລາວຍັງບໍ່ທັນເວົ້າຫຍັງ ວ່າຊີ້ຊະເນາະທອງເນາະ.
ໂດຍ.
ແລະເລີກໂຮງຮຽນມາ ແລະໃຫ້ແມ່ນ້ອຍນີ້ພານາງທອງລົງໄປຫາລາວ ລາວຊິມີວຽກເວົ້າ. ເອົ້າ ກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາກໍຊິພາກັນລົງ ແລ້ວກໍຊິເອົາອົບງົວເອົາໄປໃຫ້ອັນອ້າຍຂອງນາງທອງເລີຍພີ່ນ້ອງ ວ່າຊີ້ຊະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວເຮົາລົງໄປເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ທອງລາວກິນເຂົ້າກ່ອນ ລາວຫິວເຂົ້າ ລາວມາແຕ່ໂຮງຮຽນນັ້ນ ຫິວເດ້ເນາະທອງ ບໍ່ຕິໄດ້ ຂ້ອຍກໍເລີກຮຽນແລ້ວກໍຫິວເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບໍ່ວ່າໃຜ ຂ້ອຍກໍຫາກະອີ່ມບາງໃດນະ ຂ້ອຍກິນຄືກັນນີ້ແຫຼະທອງເອີຍ.
ຕອນເປັນເຂົາເຮັດອັນນະ ຂົ້ວໝູໃສ່ອັນນະ
ຜັກບໍ?
ໃສ່ຜັກ. ວັນສຸກກໍເຂົາຊິຕົ້ມເຂົ້າປຽກ.
ກໍດີແຫຼະ ເຂົາເລີ່ມລ້ຽງແລ້ວເດ້ດຽວນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ລ້ຽງຄູ່ມື້ບໍ່ດຽວນີ້ຫາທອງ?
ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈັກຄືກັນ ຄູຍັງບໍ່ໄດ້ບອກ. ຫາຄູວ່າຕົ້ມເຂົ້າປຽກວັນສຸກ.
ໂອເຄຢູ່ ກໍດີຢູ່. ແລ້ວເຮົາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍລົງໄປຫາລາວຖ່າຍເຄື່ອງເດີ.
ໂດຍ.
ຖ່າຍເຄື່ອງຖ່າຍຂອງ ແລ້ວກໍເຮົາລົງໄປຄາວດຽວ ລົງໄປຄາວດຽວເນາະພີ່ນ້ອງ ມາໄປນຳກັນອີກແລ້ວ ລາວຊິເວົ້າຫຍັງ ຢ່າບອກໄດ້ວ່າຮ້ອງເຮົາລົງໄປ ບັດເຮົາລົງແລ້ວບໍ່ພໍ້ເພິ່ນອີກຫັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ຍ່າງຂຶ້ນມາຊື້ຢາສູບຊື້ກາເຟອີກຫາ ຢ່າບອກໄດ້ວ່າຊິບໍ່ພໍ້ລາວອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ້ແຕ່ທ້າວພອນນີ້ກະເອົາອົບໃຫ້ລາວ ອຸ່ນອົບໃຫ້ລາວກິນກັບເຂົ້າໜຽວເນາະ ຈັ່ງແຊບເນາະທອງເນາະ.
ໂດຍ.
ອຸ່ນຮ້ອນໆ ສົດແຊບໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອົບນະ ອົບງົວ. ມື້ຄືນນີ້ຈັກໂພໂວເພເວມາແຕ່ທາງໃດ ນາງທອງກໍຈົນຢາກລີ້ພໍ່ບໍ່ໄດ້ເນາະທອງ.
ໂດຍ.
ຕົກໃຈຢູ່ບໍ່?
ຕົກໃຈ.
ແມ່ນຄວາມລາວ ຂ້ອຍກໍຈົນຢ້ານເນາະ. ເອົາ ມີຂອງກິນບໍ່ວ່າຊີ້ເນາະທອງ. ເຈ້ຂາວກໍຈົນໃຫ້ 20,000 ໃນຄລິບເຈ້ຂາວນະຊ້ຳ. ຈັກແນວຊິວ່າ ລາວກິນເຂົ້າກ່ອນທອງເອີຍ ອັນພາກັນໄປ ໄປຖາມເລື່ອງລາວມັນໃຫ້ມັນຮູ້ລາຍລະອຽດ. ລາວເວົ້າວ່າ ຜູ້ຍິນມາອັນຫຍັງແວ່ວໆ ເຂົາຊິໃຫ້ຍ້າຍບໍ? ລາວມາບອກໃຫ້ເຈົ້ານະໂຮມເງິນໂຮມຄຳເດີວ່າ ຢ້ານແມ່ນຄິດໄວ້ຊື່ໆ ຂ້ອຍກໍຍັງບໍ່ທັນຮູ້ດອກເນາະ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນຮູ້ເນາະທອງເນາະ. ຫາກບໍ່ແມ່ນດອກເນາະທອງເນາະ ຂ້ອຍວ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ໂຮມເງິນໂຮມຄຳກໍທອງລາວບໍ່ເມືອດອກ ແມ່ນລາວວ່າ ຊິເມືອບໍ່ທອງ ເມືອພຸ້ນກໍຫ່າງ ລາວກໍ ລາວບໍ່ຢາກເມືອ ຂ້ອຍກໍອີ່ຕົນລາວນາງທອງນັ້ນ ຂ້ອຍກໍໃຫ້ລາວຢູ່ນຳຂ້ອຍເລີຍຫັ້ນແຫຼະໄປ ເວົ້າຊີ້ຊະ. ຄັນແນວວ່າມັນຝືນໃຈພໍ່ລາວບໍ່ໄດ້ກໍແລ້ວແຕ່ລາວເອງ ອັນນີ້ຮະ ແລ້ວແຕ່ລາວເອງ. ລາວຄືຊິບໍ່ໄດ້ເມືອດອກນາງທອງ ອັນພໍ່ເຈົ້າກໍໄດ້ເນາະ.
มาขอเงิน มาขอของกินเนาะทองเนาะ ลาวก็เนาะ เฮาสิเอาอบงัวไปให้ท้าวพร นางทองลาวอยู่ดีกินดีดอก อยู่นี่บ่ได้อึดข้าวอึดน้ำ บ่พอสิอึดดอกข้าวต้มขนม หาขาย ใช้เงินขายหมากกะทันน่ะ
โดย
เบิ่งข้อยสินับเบิ่งให้ ป๊าด ไปเอามาแลกใส่กันเด้อเงินน่ะ เด้เงินลาวพี่น้อง ขายหมากกะทัน โฮมไว้หลายเติบแล้ว โฮมไว้เด้อทองเด้อ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เวลาอยากซื้ออันนั้นอันนี้น่ะก็ซื้อ เดี๋ยวก็สิได้
เอาไป 2,000
ไว้ยังคงว่าสิซื้ออันขายน่ะอยู่ ขายดีเนาะหมากกะทันเจ้าเนาะ เขาว่าจังได๋แน่
เขาว่าเอาแจ่วเพิ่มแน่ เขาว่า
เออ
แซ่บแจ่ว
เออ เพิ่มให้เขา เพิ่มให้เขาบัดนี้ก็
เขาเอาหลายเติบ
นี่เด้ นี่เด้ รวมกันเลยเด้อ อันนั้นเด้อ เอาไปคนใส่กันเด้อ เฮ็ดเอาเงินน่ะ เอาไปไว้อยู่หั่นเด้อ
โดย
จักความแล้วก็ซื้อเสื้อซ้อนใหม่นี่ ไปซื้อเสื้อซ้อนใหม่เนาะทองเนาะ
โดย
เฮ็ดเอาหั่นแหละ เฮ้ย หาเงินเอาหั่นแหละ อยู่เซ็ตชะนี้แม่แน่ หยิบเอาแม่ ใช้กระดาษกระดาษกระเดินเอา หยิบออกแม่ เออ แล้วก็เอาอบลงไปส่งไอ้พรเจ้า จังซั่นได้พี่น้อง เรื่องราวมันก็บ่ได้มีหยัง เรายังบ่ทันเว้าหยังเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ว่าเฮาสิลงไปนี่แหละ
ลงไปถามเบิ่งเนาะ
ลงไปถามเบิ่งรายละเอียดว่ามันแม่นหยัง ฮ้องมาเฮ็ดหยัง เพื่อหยัง ลาวสิเว้าเรื่องหยังสู่ฟังเนาะทอง
โดย
ให้ลาวเว้าโลดเลยกะ เจ้าก็คันลาวเว้านั่นก็ฮ้ายลาว เจ้าก็ จักเจ้าสิไปสนลาวจังอีพ่อสิ เฮาอยู่เฮือนอยู่นำลาว เฮาก็มีความสุขแล้ว บ่ต้องไปวุ่นวายนำเฮาสิ เด้อ บอกลาวโลดสิเด้อทอง เว้าใส่ลาวโลดเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาบ่เว้านี่ ลาวแฮ่งสิได้เด้อได้ คันสิเว้าแล้วกะ แม่นบ่เจ้าว่า
โดย
มาขอของกินซื่อๆบ่ หรือว่ามาขอข้าวซื่อๆบ่เนาะทอง ข้อยว่าย้านข้าวกินเพิ่นหมด ข้อยว่า
ข้อยบ่จัก ข้อยมื้อลงไปหา เขายังได้อยู่เลย
บ่
เอาผ้าห่มปกเมี้ยนก็มี
เออ เออ คันหลายกะโอเค คันมันหลายกะ ว้าว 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 เมฆ เมฆ นางอ้น อ้น สิไปไส สิไปไส มาพี้ก่อนติวะ ไปไขประตูให้เมฆไป ว้าย <laughs> เมฆน้อยไห้เลย ว่าแต่ว่าฮอดไห้เลยพี่น้อง โน่น โน่น ไปทอง ทอง เก็บ เก็บ แค่นั้นเฮาลงไป เดี๋ยวสิพานางทองลงไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิเอาอบนำ เอาของกินให้ เอาไปส่งให้ท้าวพรเลยเด้อพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อคลิปนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ บ๊ายบายจ้าทุกคน